ช้าก่อน โอเค ก่อนที่จะเริ่มดูเริ่มมีมกันพอดีมีข่าวสารนิดนึงนะ ผมจะให้คุณโนอามาพูดแล้วกันนะ โอเค เชิญคุณโนอาได้เลยครับ
ไฮ สวัสดีคนดูที่แสนน่าเอ็นดูทุกท่านนะดูกับดิฉันโนอาจากเกม blue archive วันนี้เนี่ย ฮันนี่มีข้อมูลต่างๆในช่อง Zero Soul Ranger ในอนาคต ช่วงปีใหม่ จะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เปลี่ยนจากช่อง Zero Zone Ranger และ Zero Back กลายเป็นฮามากิ ซึ่งคนภาค ก็ คิดอยู่แล้วนะผมว่าจะต้องเปลี่ยนช่องผม แต่ว่ามาเป็นแค่ meta เท่านั้น ก็คือแบบข้อมูลเปลี่ยนไปได้เสมอ โอเคนะ ดิฉันโนอาแต่ขอตัวไปก่อนนะคุณ บ๊ายบาย
โอเคผมก็ขอบคุณข้อมูลจากโนอานะครับผม แม่งมาไปไปไปเหลือเกิน ท้ายคลิปมีโฆษณาแล้วผม ถ้าใครดูได้ก็ดูไปแล้วผม มาดูมีมกัน กูควรจะปวดหัวหรือว่าจะขำดีวะ นี่คุณภาครู้จักปลาดาวหรือเปล่า ฮะ ปลาดาวไม่ยังไงวะ นี่ไง นี่ไงร้านคาเมล่าปลาดาว สามารถสั่งซื้อได้ที่ เบอร์ 0999999999 ซื้อได้นะ กูไม่ขาย โอเคครับผมซื้อครับซุยไม่ใช่แล้ว
นี่ค่ะเวลา มันจะออกไงวะ
นายลองแบบ ไอ้นั่นดูดิ
มันไม่ได้อะ
ทำไมวะ
ขากูมันติดกลัวอยู่นี่เนี่ยช่วยออกหน่อยดิ
กูก็ไม่รู้เลยว่าวิธีมันวิธียังไงเนี่ย โธ่ กูแนะนำนะ ตัดขาสติกเกอร์ ง่ายตายจะได้สิ้นเรื่อง โอเค ก็ จบกันแล้วนะทุกคน แต่ว่าก็ขายเครื่องโฆษณานะ คือทำคลิปน้อยลงไม่ใช่เพราะอะไรผม พอดีมันติดเรียนนะ พอดีมันเปิดเทอมแล้วอะ คลิปก็เลยแบบมาน้อยนิดนึง ไม่ใช่ว่าน้อยแหละ มาโคตรนานเลย ซึ่ง เราขอขอบคุณสปอนเซอร์ดีกว่าจริงเขาไม่จ่ายเขาไม่จ้างผมเลยนะ แต่ผมอยากสปอนเซอร์เฉย กับเกม Blue Archive เกมแนว RPG บวก เกมแอคชั่นเชิงกลยุทธ์แบบ RPG พัฒนาโดย Nation Command ซึ่งเกมนี้ก็ตามเลย RPG แล้วก็เชิงกลยุทธ์ แต่ว่าเราจะรับบทเป็นเซนเซที่ถูกส่งมาจากต่างเมืองเพื่อมาสอนพวกนักเรียนในคลิปบททอส ใครเป็นสายเสพเนื้อเรื่องเนี่ย ทางนี้ตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่าเนื้อเรื่องนี้โคตรเข้มข้น และมีตัวละครตัวใหม่สุดน่ารัก แต่ว่าความเก่งเนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลย ก็คือตัวละครกระสุนลึกลับ อาริสึชุดเมด เห็นภายนอกเป็นแค่ชุดเมดสุดน้องน่ารัก แต่ว่าความสามารถเนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลย ซึ่งผมขอไม่ spoil กันนะ ไปเสพกันเอาเอง ไม่ใช่ว่ามีตัวละครนี้ตัวเดียวที่น่ารัก มีตัวละครตัวอื่น3ดาว 2ดาวและ1ดาวที่น่ารักไม่แพ้กัน สามารถไปดูกันได้ ในเข้า gameplay กันเลย และดูอาร์ไคฉลองครบรอบ2ปี ซึ่งของที่แจกมาเนี่ยเยอะเลย และอีกอย่างถ้าเกิดพลาดอีเวนต์นี้ก็คือเสียดายมาก เพจเขานี่แจกโคตรหนัก โอเค ก็ไปเสพกันเอาเองแล้วกันนะ สนใจละสิ กดใต้ลิงก์นี้ได้เลย กดเดี๋ยวนี้ อยู่ใน description ด้วยนะครับ